ตอนนี้นะหวยการเมืองที่ขายดีจริงๆมีอยู่แค่2เบอร์นะ
เบอร์อะไรคะ
เบอร์ที่1ก็คือเบอร์ภูมิใจไทย
อันนี้ฮอตมาก
เบอร์ที่ 2ก็คือเบอร์กล้าธรรม
กล้าทำ
มีแค่2เบอร์
มีหลักฐานไหมมีหลักฐานไหม
มี
ว่าหางเช้งดีขนาดเนี้ย
ไปดูบ้านใหญ่โคราชบ้านใหญ่โคราชเนี่ยมีอยู่หลายบ้าน
ใช่หลายบ้าน
หนึ่งในหลายบ้านก็คือบ้านรัตนเศรษฐ์
อ๋อคุณวิรัตไงจำได้ไหมคุณวิรัตรัตนเศรษฐ์
วิรัตรัตนเศรษฐ์ปรากฏว่าปรับกลยุทธ์เดินเกมใหม่
ยังไงคะ
แยกกันเดินย้อนกลับไปดูงานวันเกิดของคุณเนวินเมื่อวันที่ 4 คุณทัศนียาเมียคุณวิรัตจูงลูกชาย2 คนไป
ลูกชายสองคน
happy birthday คุณเนวินเผลอๆนะ
ข่าวว่านะสัปดาห์นี้
จะมีการเปิดตัว
ทวิรัตและตติรัตน์เนี่ยแหละเขาจะสมัครเป็นสมาชิกพรรคภูมิใจไทยอย่างเป็นทางการ
ถูกต้อง แต่ครั้งแรกผมก็เข้าใจว่าบ้านใหญ่รัตนเศรษฐ์แห่งโคราชคุณวิรัตจะยกบ้านไปซบ
ย้ายซบใช่ไหม ภูมิใจไทยทั้งหมด
เนวินไปซบอนุทินไปซบ ภูมิใจไทยปรากฏว่าข้ามมาอีกวันหนึ่งคือวันที่ 5 ผู้กองธรรมนัสกับคณะไปตรวจราชการที่โคราชมีบางช่วงที่ปลอดจากงานราชการเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสส
ลงพื้นที่ โคราชสองคนในนามพรรคกล้าธรรม
คนแรกก็คือ
มารุตชุ่มขุนทศเป็นนักธุรกิจชาวโคราชเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงเกษตรด้วยคนนี้แหละจะลงสมัครเลือกตั้งเขต15ในครั้งหน้าของพรรคกล้าธรรม
และอีกคนหนึ่งก็คือธนวรรณเกตเมธีการุณ
เป็นอดีตนายกเทศมนตรีตำบลห้วยแถลงนะคะและเป็นหลานของภรรยาของนายวิรัตรัตนเศรษฐ์